ปรีดาบุญเพลิง ขอเชิญท่านปรีดาบุญเพลิง เตรียมถาม กระทู้ถามสดด้วยวาจานะครับแล้วก็ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขณะนี้ท่านณัฐพลทีปสุวรรณ ได้เข้าประจำที่แล้วขอเชิญท่านปรีดาครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ทรงเกียรติ ผมนายปรีดาบุญเพลิง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ผมขอตั้งกระทู้สดด้วยวาจา ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ตามมาตรา 150 ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องวิกฤตองค์การค้า ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา หรือที่เรียกสั้นๆและเข้าใจง่ายก็คือ องค์การค้าของสกสค ท่านประธานที่เคารพครับ องค์การค้าของสกสคจัดตั้งขึ้นเมื่อ วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2493 โดยใช้ชื่อว่า องค์การค้าของครุสภา ตามพระราชบัญญัติครู พุทธศักราช 2488 โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อจัดหาผลประโยชน์ให้แก่ครุสภา 2. เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่การศึกษาของชาติ โดยมีทุนประเดิมจากการยืมเงินจาก 1. กรมการศาสนา 2. คณะลูกเสือแห่งชาติ เป็นเงินจำนวน1 ล้านบาท องค์การค้าของครุสภา จึงมีภารกิจในการผลิต จำหน่าย และพัฒนาหนังสือ สื่อการเรียนการสอน ตรงตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ โดยยึดมั่น และปฏิบัติภารกิจ ตามวัตถุประสงค์ ในการจัดตั้งด้วยดีตลอดมา โดยมิได้มุ่งหวังกำไรสูงสุด และ ไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากการดำเนินงาน จากรัฐบาล หรือหน่วยงานใด ขอเน้นย้ำนะครับว่า ไม่ได้รับเงินอุดหนุนจากการดำเนินงาน จากรัฐบาลและหน่วยงานใดแม้แต่สตางค์แดงเดียว และสามารถดำเนินกิจการจนมีผลกำไร จึงได้จัดสรรผลกำไรสุทธิ ไม่น้อยกว่า20%ให้กับคุรุสภา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2495 เป็นต้นมา และจัดสรรอีกส่วนหนึ่ง ให้กับหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ ควบคู่กันตลอดมา ท่านประธานที่เคารพครับ ต่อมา มีพระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 และโอนงานองค์การค้า ของคุรุสภา เป็นองค์การค้าของสกสค.
มีผู้อำนวยการและรักษาการผู้อำนวยการ ตั้งแต่วันที่ 1 พ.ศ. เมษายน 2547 จนถึงปัจจุบัน มี 15 คน ท่านประธานที่เคารพ ผมได้เฝ้าติดตามการบริหารงานของผู้บริหารองค์การค้าของสกสคมาโดยตลอด ได้ทนเห็นพฤติกรรมการฉ้อฉล ที่ส่อทุจริต การบริหารงานในองค์การค้าของสกสค จนไม่สามารถที่จะรับได้ เพราะมีการใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์มาโดยตลอด การบริหารที่ประสบภาวะการขาดทุน ของฝ่ายบริหาร องค์การค้าของสกสค จะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ ต่อมา องค์การค้าของสกสค ประสบภาวะขาดสภาพคล่องทางการเงิน ตั้งแต่พ.ศ. 2559 เป็นต้นมา การขาดทุนสะสมเป็นผลมาจากการถูกแทรกแซง จากฝ่ายอำนาจการเมือง และข้าราชการระดับสูง คณะกรรมการนำมาสู่การทุจริตเชิงระบบ และเชิงนโยบาย และมิได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ปล่อยปละละเลย ไม่ติดตามตรวจสอบ ปล่อยให้มีการทุจริต ในหลายๆโครงการ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน องค์การค้าของสกสค ได้ทำการกู้ยืมเงินจากของสำนักงาน คณะกรรมการสกสค ซึ่งยืมเงินจากกองทุนพิเศษชพค ซึ่งเป็นรายได้จากดอกเบี้ย ของครูที่จ่ายให้กับธนาคารออมสิน ออมสินจ่ายคืนจากดอกผลที่จ่ายไปร้อยละ50 สตางค์ถึง1 บาท ดังนี้ มีรายการกู้เงิน ทั้งหมดจำนวน7 ครั้งขององค์การค้าของสกสค ครั้งที่ 1 วันที่ 17 มีนาคม 2559 จำนวน 500 ล้านบาท ครั้งที่ 2 วันที่ 17 กรกฎาคม 2560 600 ล้านบาท ครั้งที่ 3 18 มกราคม 2561 445 ล้านกว่าบาท ครั้งที่ 4 1 เมษายน 2562 เป็นเงิน 660 กว่าล้านบาท ครั้งที่ 5 3 พฤษภาคม 2562 40 ล้านกว่าบาท ครั้งที่ 6 6 ธันวาคม 2562 670 ล้านบาท ครั้งที่ 7 9 เมษายน 2563 จำนวน 223 ล้านบาท รวมทั้งสิ้น 3,130 กว่าล้านบาท ในจำนวนนี้ การยืมครั้งที่1จากสกสคได้นำเงินจำนวนนี้เข้าสู่ระบบบัญชีขององค์การค้าของสกสค ครั้งที่2ถึงครั้งที่7เงินที่กู้ทั้งหมด ไม่ได้นำเงินเข้าสู่ระบบขององค์การค้าของสกสค สำนักงานสกสค ได้รับเงินจากกองทุน พิเศษของชปค นำไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้โดยตรง โดยองค์การค้าของสกสค ไม่ได้เป็นคนกู้เงินโดยตรง สิ่งนี้ ที่ทำให้มองเห็นว่าการกู้ยืมเงินโดยทั่วไป สัญญาเงินกู้ ในจำนวนนี้ไม่ผ่านบัญชีขององค์การค้าของสกสค การกู้เงินบางสัญญามีการออกเช็คถือจ่าย สั่งจ่ายโดยตรงไปยังเจ้าหนี้ขององค์การค้าของสกสค สามเมื่อไม่มีหลักฐานการกู้ยืมเงิน การรับเงินผ่านบัญชีขององค์การค้าของสกสคแล้วนี่ อยากทราบว่า เป็นการผิดระเบียบหรือไม่ ถึงเวลาทวงหนี้ จะทวงหนี้กับใคร ผมขอเรียนถามท่านประธาน ผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษาว่า ข้อหนึ่ง ท่านจะดำเนินการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวน หาผู้กระทำผิด ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่องค์การค้าของสกสค ประสบภาวะการขาดทุนสะสมมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเงิน 6-7 พันล้านบาทหรือไม่ ข้อ 2 จากมติคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสกสค ในคราวประชุมครั้งที่ 5/2563 วันที่ 23 มิถุนายน 2563 ให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่ จำนวน 961 ล้านคน ตามคำสั่งองค์การค้าของสกสค ที่ 85/2563 เรื่องให้เลิกจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การค้าของสกสคสั่งณวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2563 ทั้งนี้ตั้งแต่ วันที่ 1 สิงหาคม 2563 ดังคำสั่ง ที่ขออนุญาต ให้ท่านได้ทราบนะครับนี่คือคำสั่งของ เลขาธิการกศน.ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสค คือนายดิษกุลเกษมสวัสดิ์ จากคำสั่งดังกล่าวนะครับ เป็นไปได้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ชอบด้วยหลักคุณธรรมรวมทั้งหลักการบริหารตามขั้นตอนของระเบียบและแบบแผน ขององค์การของรัฐหรือไม่ และขอให้ทบทวน ยกเลิกคำสั่งขององค์การค้า ของสกสค ที่ 85/2563 โดยทันที ข้อ 3 ขอเรียนถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะประธานกรรมการสกสคว่า ท่านคิดจะขายที่ดินขององค์การค้าของสกสคที่โรงพิมพ์สกสคลาดพร้าว มาใช้หนี้ และจะยุบองค์การค้าของสกสคหรือไม่ ขอบพระคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอบครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่านสสปรีดาบุญเพลิง ที่ ได้ให้ความสนใจแล้วก็ห่วงใยการบริหารจัดการของ องค์การค้าสกสค ซึ่ง ก็ได้ตั้งกระทู้ถามในวันนี้ ขออนุญาตตอบ3ข้อนะครับที่ท่านสสปรีดาได้ พูดถึงนะครับแต่ก่อนจะตอบนะครับขออนุญาตเท้าความนิดหนึ่งครับถึง ข้อมูลเบื้องต้นของ องค์การค้า วันที่ผมเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในช่วงแรกๆต้องยอมรับว่า องค์การค้าสกสคเนี่ย เป็นหน่วยงานที่ มี red flag หรือว่าธงแดงเพราะว่ามีการ ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ท่านสสปรีดาได้พูดถึงครับว่ามีการ โอน องค์การค้าจากคุรุสภามาที่สกสค ถ้าหากดูตัวเลขนะครับจากกราฟที่ขึ้นมา จะเห็นได้ว่า เมื่อมีการ เปิดเสรี ในการพิมพ์หนังสือเนี่ย 2-3 ปีแรก ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าทางเอกชนเนี่ยอาจจะไม่มีความเข้าใจเพียงพอถึงการแข่งขัน แต่หลังจากนั้น เมื่อมีการแข่งขันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ องค์การค้าสกสคขาดทุนมาตลอดและขาดทุนเป็น จำนวนมาก ถ้าหากว่า ผู้บริหารเข้ามาดูตัวเลขตรงนี้ ก็ต้องตัดสินใจ อะไรบางอย่างครับ จริงๆแล้ว ถ้ามีประสบการณ์การทำงานก็สามารถตัดสินใจได้ ทันที แต่ทีนี้การพิมพ์หนังสือเนี่ยครับมันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือ นักเรียนทั่วประเทศ ซึ่ง ผมต้องเรียนตรงๆว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าไปดู กิจการขององค์การค้าได้ให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกำชับเข้าไปดูว่า จะมีทาง แก้ไขพลิกฟื้นหรือทำให้ธุรกิจนี้ สามารถแข่งขันได้ใน โลกแห่งการพิมพ์หรือไม่อย่างไร1ปีที่ผ่านมา ได้เห็นแล้วครับว่าการพิมพ์หนังสือ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมาก แต่ระยะเวลาในการพิมพ์ ไม่น่าจะเกิน2เดือน การจัดส่ง ไม่น่าจะเกิน1เดือนครึ่ง การจ่ายเงินรับเงิน ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณ2เดือน ฉะนั้นเมื่อคณะกรรมการขององค์การค้าสกสคมีความเข้าใจในบริบทของการบริหารจัดการ อย่าง มั่นคงแล้ว ก็ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างครับซึ่งจะตอบท่านสสปรีดาในข้อ2ในการที่ มีการเลิกจ้าง เจ้าหน้าที่ขององค์การค้าสกสค ผมต้องเรียนท่านว่าเป็นเรื่องที่ ลำบากใจมากๆจริงๆแล้วทางกระทรวงศึกษาธิการพยายามจะ ไม่ได้ให้ข้อมูลฟุ่มเฟือยเพราะมี ผู้ที่ได้รับผลกระทบในวงกว้าง เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่วันนี้ในสภาเป็นโอกาสครับที่ เราจะได้เอาข้อมูลมา ดูกัน ผมต้องเรียนว่า ผู้ที่ถูกเลิกจ้างทุกท่าน961 ท่าน จะมีผู้ที่รับชดเชย 5-6 แสนบาท12 คน 6 แสนถึง1ล้านบาท365 คน1ล้านถึง2ล้านบาท413 คน2ล้านถึง3ล้านบาท126 คน3ล้านบาทขึ้นไป45 คน ต้องยอมรับครับว่าเป็นเงินจำนวนมาก ทาง คณะกรรมการ ขององค์การค้าสกสคได้ ให้ความเชื่อมั่นครับว่า ในการที่จะเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดเนี่ย ต้องคำนึงถึง ความถูกต้องทางด้านกฎหมาย มีการ ประกาศล่วงหน้าเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างน้อย30วัน และ ในขณะที่ยังไม่สามารถชดเชยได้ทันทีเพราะว่ามีการ ประกาศเลิกจ้าง เดือนสิงหาคม ทางคณะกรรมการขององค์การค้า ก็ได้จ่ายเงินชดเชยบางส่วนให้พนักงานที่ถูกเลิกจ้างทันที คนละ 100,000 บาทตั้งแต่วันที่3กรกฎาคม 2513 เพื่อให้ พนักงานทุกคนมีความมั่นใจว่า จะมีค่าใช้จ่ายที่จะสามารถ ดำเนินชีวิตไปได้ ไม่แตกต่างจากการที่เป็นพนักงาน อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับเป็นการตัดสินใจที่ลำบากสำหรับคณะกรรมการแต่ ต้องเป็นการตัดสินใจที่พยายามรักษาไว้ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าสกสคซึ่งเป็นองค์กร แม่ของ องค์การค้าสกสค ทีนี้ผมขออนุญาตตอบ คำถามข้อที่1ที่ท่านถามว่า จะมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนผู้กระทำความผิด ที่ทำให้ องค์การค้าเป็นหนี้ 6,000 ถึง 7,000 ล้านหรือไม่ หลังจากที่เห็นตัวเลขทั้งหมดได้เอาตัวเลข ที่เป็นหนี้ จะเป็นหนี้ ทรัพย์สินมาดู ติดตามแน่นอนครับ สืบสวนสอบสวนแน่นอนครับ เราต้องหาที่มาที่ไปว่าเกิด อะไรขึ้นใน องค์กรนี้ ก็คงไม่ง่ายครับเพราะถ้าเบื่อง่าย20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราคงไม่ ประสบภาวะขาดทุน อย่างต่อเนื่องแบบนี้ ในการใช้หนี้ ที่มีอยู่ 6,000 กว่าล้าน ต้องยอมรับครับว่า วิธีการหนึ่งของสกสคก็คือ เอาสินทรัพย์ ตีราคา มาชดใช้หนี้ของสกสค ส่วนความเหมาะสมในราคา ขั้นตอน ผู้อำนวยการองค์การค้าคนใหม่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งไป เมื่อไม่กี่วันมานี้จะนำเสนอแผนที่เหมาะสม และหาทาง ทำให้ สกสค มีความมั่นคง ในเรื่องของการได้รับคืนหนี้จากองค์การค้าสกสคอย่างแน่นอนครับ ขออนุญาตตอบ3คำถาม ขอบคุณครับ
เชิญท่านปรีดา ถามครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความมั่นใจ ว่าข้อที่หนึ่งคำถามข้อที่หนึ่งเรื่องการทุจริตเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการไม่ควรจะมีโดยเด็ดขาด เพราะว่าเป็นกระทรวงแม่แบบเป็นกระทรวงต้นแบบ ที่จะต้องไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาด ก็ชื่นชมท่านรัฐมนตรีที่จะดำเนินการเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม จากคำตอบว่า 20 ปีที่ผ่านมามันก็มีการสะสมเรื่อยๆนั่นก็คือการละเว้น ในแต่ละยุคแต่ละสมัย อยากจะเห็นความรวดเร็ว ในการบริหารงาน อยากจะเห็นการจัดการเรื่องนี้ ให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว นะครับไม่ใช่ปล่อยไว้ให้ยาวนานอีกต่อไป ส่วนข้อที่สอง คำตอบที่เลิกจ้าง เจ้าหน้าที่เนี่ยวันที่1 สิงหาคมเนี่ย จริงแล้วเนี่ย องค์การค้ามีเจ้าหน้าที่อยู่ 1,035 คน เลิกจ้าง691 คน ลบเหลือแล้ว74 คน หลังวันที่1 สิงหาคม มีคน74 คน ที่จะดูแลองค์การค้า ให้ แก้ปัญหาวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ได้เนี่ยผมไม่เชื่อมั่น และวันที่30 กันยายนเนี่ย ดูสถิติแล้วดูตัวเลขแล้วเนี่ย จะมีเกษียณอยู่ประมาณ60 คน ก็จะเหลือจริงๆอยู่14 คน ขณะนี้มีงานพิมพ์ซึ่ง องค์การค้ารับงานพิมพ์มาทั้งหมด 1,600 กว่าล้านบาท องค์การค้าของรัฐบาลมีแท่นพิมพ์ ในการที่จะจัดพิมพ์ ก็มีการอ้างว่า เครื่องพิมพ์มันเก่าละ ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ ก็เอาไปพิมพ์จากโรงพิมพ์ข้างนอก การพิมพ์กับภาคเอกชนเนี่ย มันส่อเจตนา ในการบริหารจัดการ ก็อยากจะให้ท่านรัฐมนตรีได้กำกับ เรื่องนี้อย่างจริงจัง และก็จริงใจ เจ้าหน้าที่ 961 ล้านคนที่โดนกระทบเนี่ย จากตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีได้เสนอว่า อายุเท่านี้จะได้เงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมมองว่ามันเป็นการล่อใจ ให้คนออกจากงาน แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นสะสมมายาวนานเนี่ย มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ทำงานตามคำสั่ง ของผู้บังคับบัญชา มาตลอด ผิดถูกไม่ทราบ เพราะว่านโยบายขององค์การค้าของสกสค มันเปลี่ยนได้ทุกวินาที ตามบริบทการบริหารงานของ คณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการบริหารองค์การค้าของสกสค ทั้งสององค์กรนี้ คิดที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วหรือไม่ แล้วก็อยากจะเรียนฝากด้วยนะครับว่า ด้วยความเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ หาทางออกที่ดีที่สุด ในการที่จะดูแล เจ้าหน้าที่ที่ร่วมกัน ก่อร่างสร้างตัว องค์การค้าของคุรุสภา มาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2493 จนมาเป็นสกสค ในปี 2546 ถึงวันนี้ อายุขององค์การค้าของสกสคและคุรุสภา มีอายุร่วม 70 ปี และจะมาล่มสลายภายใต้การบริหารของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ชื่อท่านณัฐพลนี่ผมไม่เชื่อว่าจะ ล่มสลายได้ ผมเชื่อมั่นในการบริหารงาน ฝากไว้นะครับ อย่าให้เป็นอย่างที่หลายคนเขาคิด 93 พ.ศ. 2493 ต้นมาถึงวันนี้นี่ ภายใต้การกู้เงินจาก กรมการศาสนาและคณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติมา1 ล้านบาทเนี่ยรัฐไม่ได้จ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว ใช้เงินมาตลอดแล้วดูแลกระทรวงศึกษาธิการมาตลอดดูแลครุสภามาตลอดถึงวันนี้ จากที่ไม่เคยเป็นหนี้ มาเป็นหนี้ 5-6 พันล้านแล้วจะอยู่เฉยๆนี่ส่วนหลังเนี่ย ไม่ได้รับผิดชอบแล้วมันกระทบเจ้าหน้าที่นี่คือสิ่งที่ ผมรับไม่ได้ ก็อยากจะเรียนฝากนะครับให้การบริหารจัดการของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นต้นแบบให้กับครูบาอาจารย์ให้เป็นต้นแบบของพี่น้องประชาชนการทุจริตครั้งนี้นี่ 5-6 พันล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ขอให้ทำและให้ประชาชนได้เห็นการแก้ปัญหาตรงนี้ให้เร็วที่สุดขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอบครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับที่ได้ให้โอกาสอีกครั้ง ในการที่จะให้ข้อมูลผมเรียนท่านสสปรีดาบุญเพลิงนะครับ ในเรื่องของ บริหารงานต่อไป ผมไม่ได้มีความตั้งใจและคณะกรรมการก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะยุบ องค์การค้าสกสคเพียงแต่ต้องการทำให้ประสิทธิภาพในการแข่งขันเนี่ย มีมากขึ้น ผมเรียนตรงๆครับจากจำนวนพนักงาน 1,065 คน แล้วได้เข้าไปดูการบริหารจัดการแล้วก็ ใน ภาวะของการแข่งขันในการพิมพ์หนังสือเนี่ย การขายหนังสือขาย เสื้อผ้า อุปกรณ์การเรียนต่างๆ ผมคิดว่าจากจำนวนคน 1,065 คนเนี่ย น่าจะบริหารจัดการได้ ด้วยคนประมาณ 125 คน เพราะในปัจจุบันในการขายหนังสือ ในการขายสินค้าอะไรต่างๆระบบออนไลน์ก็เข้ามาเกี่ยวข้อง ระบบ บัญชีที่มีความทันสมัยรวดเร็วการเก็บเงินโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ก็มีความแข็งแรงมากขึ้น และองค์การค้าก็ต้องใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ครับในการที่จะ ขับเคลื่อนองค์การค้าให้ทันสมัยทันกับคู่แข่ง ส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่ ที่มีความสนใจจะกลับมาทำงานที่ องค์การค้า ผมคิดว่าเพื่อความแฟร์ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่า สภาพในการจ้าง ก็ต้องรับสภาพว่า ในการที่จะเป็นพนักงานขายอัตราเงินเดือนก็จะ อยู่ในอัตราที่เหมาะสม ในทักษะที่มีความจำเป็นในเรื่องของการทำบัญชีความคล่องตัวในเรื่องของระบบ ดิจิทัลหรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ก็มีความจำเป็นถ้าหากพนักงานท่านใดสามารถ ตอบโจทย์ความต้องการของ องค์การค้าที่จะขับเคลื่อนไป ใน ภายภาคหน้า ก็ยินดีครับและควรจะพิจารณาเป็นลำดับต้นๆ ก็ต้อง เรียนท่านว่า ในการที่จะพลิกองค์กรที่มี หนี้ประมาณ 6,700 ล้าน ให้กลับมาอยู่ในแดนบวก ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถพอสมควรสำหรับผู้อำนวยการองค์การค้า ซึ่งในการขับเคลื่อน ก็คงต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินผู้เชี่ยวชาญทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ผู้เชี่ยวชาญในการบริหารจัดการทุนต่างๆซึ่งผมมั่นใจครับว่าถ้าหากว่า เราให้โอกาส องค์การค้าในช่วงเวลา1 ปีจากนี้ไป ผู้บริหารสามารถวางแผนที่ชัดเจนได้ ภายในระยะเวลาไม่นานครับ เราก็น่าจะทำให้องค์การค้าสามารถ ฟื้นมาเป็นองค์กรที่เข้มแข็งอย่างที่ท่านสสปรีดาได้มีการพูดถึงในเบื้องต้น ขอบคุณครับ
ครับท่าน สมาชิกครับ ก็ถือว่าการถามกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านปรีดาบุญเพลิง ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็จบนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านณัฐพลทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านสมาชิกครับต่อไป